สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้จัสมินจะพาทุกคนไปออกกำลังกายกันค่ะ จะเป็นอย่างไรนั้นเข้าไปดูในเกมกันเลยค่ะ วันนี้จะมีอะไรให้ช้อปปิ้งไหมนะ เติมเพชรมาซะเยอะเลย โอ้ทุกคนคะ ชุดพี่ตูนเข้าใหม่ชุดหนึ่งแล้ว อันนี้ชื่อว่าชุด Horizon Catcher นะคะ เป็นหนึ่งในชุดใน อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะเซตอาทิวราที่พี่ตูนเขาร่วมออกแบบด้วยนะ อู้ที่เขาช่วยออกแบบร่วมกับเกม Freefire ด้วยออกวิ่งตามความฝันไล่ล่าไอเทม ถ้าใครที่แบบว่าอ่ายังไม่ทราบนะคะ จริงๆอ่ะชุดมันจะมีทั้งหมดสี่ชุดตอนที่ไปงานแถลงข่าวเว้ย แล้วเนี้ยมาเป็นชุดที่สองแล้ว เดี๋ยวค่อยมาดูว่ากิจกรรมวันนี้เล่นกันยังไงจ้าดาโคตรอยากได้รองเท้าของชุดนี้เลย ประทับใจสุดๆ คือรองเท้าเว้ยสำหรับชุดนี้ นอกจากนี้แล้วยังมีกล่องอะไรฮอตช็อตชมรมคนน่ารักคนอ๋อกล่องกล่องชุดผู้หญิงนี่นา กล่องอันนี้นะคะ ถ้าสมมติว่าเรากดสุ่มใช่ปะโอ้โหจะมีแล้วทุกชุด โอ้จัดก็ไม่ต้องกดเลย โอ้เสียดายจัง ถ้าสมมติว่าเรากดสุ่มใช่ไหมมันก็จะมีชุดทั้งหมดหนึ่งชุดสองชุดสามชุดสี่ชุดทั้งหมดสี่ชุดนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดไม่ได้ได้ชุดอะแล้วก็โทเค็นไปแลกชุดได้ด้วย แล้วมีอะไรเข้ามาใหม่อีก เฮ้ย อันนี้เขาเอามาขายแล้วทุกคนสำหรับใครที่ pre-order ไม่ทันนะ pre-order สิทธิ์ขั้นสูงไม่ทันหน้ากากอันนี้เขาเอามาขายแล้วนะ ราคาเท่าไหร่น่าจะซื้อไปแล้วอ่ะ ใครที่ยังไม่ได้กดซื้อช่วยดูราคาให้หน่อยดีว่าราคาเท่าไหร่ น่าจะไม่มีอะไรแล้วแหละทุกคนงั้นเดี๋ยวจะจะไปเล่นกิจกรรมของพี่ตูนครับอู้เดี๋ยวทุกคนมันมีกิจกรรมอันนี้มาอีกแฮะ มันชื่อว่ากิจกรรมลองหน่อยคนชอบใส่ กดรับเลยค่ะ ใครเข้าเกมมาแล้วรีบกดรับเลยครับ นี่มันเป็นกิจกรรมครบรอบสามปี Freefire นะคะ แค่ login เข้าเกมก็รับของรางวัลได้แล้วก็จะเป็นตัวละครให้เราทดลองใช้เจ็ดวัน แล้วก็ Pro League season สามโอ้ รอบ regular รอบห้ารอบห้าแข่งวันที่ยี่สิบสองอู้รอบสุดท้ายนี่แหละแฮะ นี่กิจกรรมพี่ตูนนะคะ มันมีถึงวันที่ ยี่สิบสาม สิงหานะ ใครที่ยังไม่มีชุดพี่ตูนแล้วโคตรอยากได้เนี่ยต้องรีบแล้วแหละฉันขอดูก่อนว่ามันเล่นยังไงทำไมมีพี่ตูนวิ่งอย่างนี้ ดูจากชะตากรรมแล้ว อย่าบอกว่าให้วิ่งนะ อ่ะขออ่านกิจกรรมแป๊บ กิจกรรมถึงวันที่ ยี่สิบสาม วิ่งเหยาะๆก็คือจะวิ่งคูณหนึ่ง ถ้าวิ่งเร็วๆ เร่งฝีเท้าก็จะคูณห้าโอ้มันก็คือเหมือนกดห้าครั้งนี่เอง เพื่อรับไอเทม ก็คือเราจะต้องวิ่งให้ถึง สองพัน กิโล เพื่อที่จะได้ชุดของพี่ตูนนะคะ ในเซตนี้ได้เลย เรื่องวิ่งจะถนัด เพราะปกติจัดก็วิ่งหนีกระสุนอยู่แล้ว <laughs> งั้นจัดจะทำการวิ่งเหยาะๆสักหน่อยก่อนละกันอ่ะเหยาะๆวิ่งเหยาะๆอุ้ยแค่วิ่งเหยาะๆก็ยี่สิบกิโลเมตรแล้ว แถมได้กองไฟ ไม่เอากองไฟได้ไหมอ่ะ วิ่งตั้งยี่สิบกิโลเหงื่อแตกพักๆเอากองไฟมาอีกร้อนตายเลยขอเป็นน้ำเย็นๆแล้วกัน เอ้ยรอบนี้ได้สี่สิบทุกคนโอ้โหได้แผนที่เสบียงสงสัยว่าหิวไงหิวก็เลยได้แผนที่เสบียงมา รอบนี้ค่ะได้กล่องสุ่ม skin ปืนโอ้วิ่งเหยาะๆมาตั้งเจ็ดสิบกิโลละเดี๋ยวเราวิ่งเหยาะๆให้ได้สักร้อยโลทุกคน วิ่งน้อยร้อยโล สักร้อยโลโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวก่อนจะสงสัยเว้ย เราจะกดได้ของอะไรบ้างอ่านี่ไงเรามาดูของรางวัลทั้งหมดในกิจกรรมนี้กันค่ะระหว่างที่เราวิ่งเนี่ยเราก็จะมีสิทธิ์นะคะได้รับกระทะกางเกงเสื้อนะกล่องสุ่มปืนแล้วก็พวกตั๋วตาล่าอะไรพวกนี้ด้วยเนาะแล้วก็จากแต้มสะสมแล้วก็จะได้ชุดนะคะชุดท่าเต้นไอวอลแล้วก็ skin เจ้าหมาหรือเปล่ามันใช่ skin เจ้าหมาปะน่าเป็นสัตว์เลี้ยงเลยโอ้รับรางวัลก่อนเลยครับนี่ไงยินดีด้วยคุณได้รับเจ้าหมามาวิ่งเป็นเพื่อนแล้วนะครับ
ว้าว
มาเป็นอย่างเจ้าเฮาจะวิ่งขึ้นเจียงใหม่เจ้าสองพันโลบ่ได้เจ้าเฮาเร่งฝีเท้าเห็นหน่อยบอกว่าเฮาครบร้อยโลแล้วร้อยโลแล้วเฮาก็จะเร่งฝีเท้าโอ้เวลาเร่งฝีเท้านี่มันคือแบบว่าคูณห้าวิ่งไวขนาดนี้เลยเหรอ มาเจ้าเร่งฝีเท้ารอบนี้เฮาได้ เพิ่มมาแหมสองร้อยสามสิบโลเจ้าแล้วก็เราก็ได้ของมาแค่นี้เองอ่ะได้กล่องสุ่ม skin ปืนกับได้ตั๋วล่าโอ้ยระหว่างที่วิ่งมาแบบว่า วิ่งคูณห้าแล้วก็เหนื่อยนะ ขอวิ่งแบบเหยาะๆก็พอเหยาะๆสักสิบ อยากรู้จังเลยว่าวิ่งเหยาะๆมันมีโอกาสได้ กี่กิโลบ้างเยอะสุดกี่กิโลวู้ วิ่งเหยาะๆเยอะสุดหกสิบกิโลเลยทุกคน โคตรดี นี่สี่สิบโลวิ่งเหยาะๆกำลังได้ผลโอ้โหไม่ได้ละ สิบโลเราวิ่งเหยาะๆมาได้พักใหญ่ๆแล้วทุกคนงั้นเราเร่งฝีเท้าต่อมันต้องวิ่งสลับไง speed เสร็จแล้วก็วิ่งเหยาะๆต่อรอบนี้เร่งฝีเท้ารู้สึกว่าจะวิ่งได้ไม่ค่อยไกลเท่าไหร่เลยนะคะไม่ค่อยไกลเท่าไหร่เลยตอนนี้เราก็วิ่งมาถึงแบบหกร้อยยี่สิบโลแล้วอะขออนุญาตวิ่งเหยาะๆสักห้าที มันต้องวิ่งสลับทุกคนเพื่อความดวงดีแต่ระหว่างนี้วิ่งมาหกร้อยห้าสิบกิโลแล้วแม่งเริ่มเหนื่อย โหยอุ้ยห้าสิบโลสวยสวยเอาให้ได้สักแบบแปดร้อยกิโลแล้วเดี๋ยวเราจะไปเร่งฝีเท้ากัน พอเหมือนรู้อะเหมือนรู้ว่าจะวิ่งแปดร้อยโอ้โหให้ทีละสิบโลเอง จี เอ็ม เอาโอเคตอนนี้ จี เอ็ม ให้ยี่สิบทุกคนคะก่อนจะเร่งฝีเท้าขออนุญาตดื่มน้ำพร้อมที่จะเร่งฝีเท้าไปกันต่อหรือยังรอบนี้ คูณห้าโหสี่สิบสิบห้าสิบสิบสามสิบโอ้ ขอเร่งฝีเท้าอีกหน่อยนึงแล้วกันค่ะทุกคน ยี่สิบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบโอ้โหสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบสุดยอดเอาวะเร่งฝีเท้าอีกสักรอบหนึ่งสามสิบห้าสิบสิบสี่สิบยี่สิบ ก็ยังไม่ได้อยู่ดี จะเริ่มใหม่แล้วจะขอแบบนี้แล้วกัน โอ้โห ขอให้ถึงสักพันสามสิบไอ้พันสามสิบพันสามร้อย พันสามร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะ อุ้ย รอบนี้ได้ห้าสิบเลยทุกคน มา เราจะเร่งฝีเท้ากันต่อทุกคน ระหว่างที่จะเร่งฝีเท้าขอสูดสักปืดหนึ่ง วิ่งนานๆมันเหนื่อย สิบสามสิบวุ้ยวุ้ยเหมือนเหมือนจะได้เจ็ดสิบทุกคน เหมือนจะได้เจ็ดสิบแต่ว่าได้ skin ปืน เสร็จแล้วเราก็มาเร่งฝีเท้ากันต่อค่ะทุกคน อุ้ยรอบนี้ได้น้อยเดียวเองอะ เร่งอีกเร่งอีก อยากได้ชุดพี่ตูนแล้ว อยากได้ชุดพี่ตูนแล้ว จัดขออนุญาตปรึกษาหน่อยสิ คือจัดไม่แน่ใจนะว่าอันเนี้ยเขาเรียกว่าจัดดวงไม่ดีหรือยังไง คือจัดรู้สึกว่าตั้งแต่กดมาตั้งแต่ศูนย์กิโลอ่ะยัน หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ กิโลเนี่ย คือแบบว่าจัดอะยังไม่ได้พวกกระทะกางเกง หรือเสื้อเลย เออจัดอยากรู้ว่าวิ่งมาพันกว่ากิโลเนี่ยทุกคน ทุกคนได้ของพวกนี้บ้างปะหรือว่าจัดแค่ดวงไม่ดีเฉยๆใช่ไหม ช่วยช่วยตอบเพื่อที่จัดจะได้มั่นใจหน่อยว่าอ๋อโอเค จัดแค่ดวงไม่ดีเนาะถ้าดวงไม่ดีจัดจะได้ไปทำบุญนะคะ รอบหน้ามีกิจกรรมอะไรมาอีก สุ่มอีกเสียตังค์อีก จัดจะได้ดวงดีกับชาวบ้านเขาบ้าง อ่ะรอบนี้เร่งฝีเท้ากันไปต่อครับ เร่งฝีเท้าอีกแล้วกันไม่วิ่งเหยาะๆและเหยาะๆแย่ๆสงสัย จี เอ็ม ไม่ชอบ ตอนนี้ก็วิ่งมา หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลนะคะ เราใช้เวลาในการวิ่งอยู่ที่ประมาณจนถึงตอนนี้ก็ หก นาที แปด วินาที ซึ่งพูดตามตรงนะ วิ่งยังไง หนึ่งพันเก้าร้อย กิโลให้ได้ หก นาที อ่ะ ร้อยกิโลสุดท้าย จะลองวิ่งเหยาะๆดู เหยาะๆเหยาะจริงๆสิบ สามสิบ ห้าสิบ เฮ้ย อีกรอบเดียวก็ได้แล้วทุกคน รอบเดียวก็ได้แล้ว เออว่ะจริงจัง ทุกคนคะ สองพันสิบ กิโล ไม่ได้กระทะ ไม่ได้กางเกง ไม่ได้เสื้อเลย คนอะไรจะดวงไม่ดีขนาดนั้นวะเนี่ย โอ๊ย เราก็จะกดรับทุกชุดนะคะ ร้อยกิโลแรกเราก็จะได้เจ้าหมาเนาะ ส่วน สองร้อย กิโลเราก็จะได้รับท่าเต้นอันนี้นะคะ แล้วก็ สามร้อย กิโลจะได้รับกางเกงตัวนี้ไปเลย สี่ร้อย กิโลนะคะ ก็จะได้เสื้อ กางเกงตัวนี้นะคะ ห้าร้อย โลฮะ ไม่ใช่น้ำหนักของกางเกงนะ หมายถึงว่าวิ่ง ห้าร้อย โลแล้วได้ ส่วนไอซ์วอลนะคะ หนึ่งพัน กิโลครับ ได้ไอซ์วอลลายนี้เลย แต่ว่าจัดมีแล้วนะคะ ก็ไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่ ส่วนถ้าเราวิ่งครบ สองพัน กิโล เราก็จะได้ชุด Collection ของพี่ตูนครับ นี่ไง รางวัลใหญ่ของคุณ เซ็ตแฟชั่น Horizon Catcher เอาตรงๆ คือจะชอบชุดนี้ของพี่ตูนนั่นแหละ ชอบที่สุดในบรรดาทุกเซตเลย เพราะว่าเอาจริงนะทรงผมก็เท่ ทรงเสื้อก็เท่ รองเท้าก็เท่สำหรับจัดกางเกงเฉยๆ เพราะว่ามันเป็นกางเกงขาสั้นธรรมดา อ่ะจะจะกดรับทั้งหมดเลยละกันนะ เพราะว่าของเยอะมาก ดูจดหมายจะสิ ตกลงแป๊บ จดหมายจากที่โล่งๆนะคะ เต็มไปด้วยของจากกิจกรรมของพี่ตูนนะ จะลบทั้งหมดเลยละกัน จดหมายมันจะเต็มอยู่ละ ก่อนอื่นเลยนะคะ ทุกคนเราไปเปลี่ยนเลือกตัวละครที่ดูเท่เก๋กูดเหมาะแก่การเป็นนักวิ่ง ซึ่งจะมองว่าตัวตัวเนี้ยลูกุเอต้าน่าจะเหมาะเฮ้ยไม่สิ ถ้าพูดถึงการวิ่งทุกคนต้องเอาอ่อตัวไหนวิ่งไว ตัวผู้ชายตัวไหนวิ่งไวทุกคนโจเซเอ้ยเอล็อกดีว่าเอล็อกมันมี skill วิ่งไว เทพพูดอะไรจะหล่อขนาดนี้ อ่าใส่ prop แว่นนิดนึงเพราะว่าเวลาวิ่งมันจะแสบตา เอ้ยค่อยวิ่งแบบว่าเกมเมอร์หน่อย วิ่งแบบวิถีเกมเมอร์ เดี๋ยววันนี้นะคะจัดจะไปวิ่งแบบพี่ตูนเนาะเจ้า skill ที่ทำให้วิ่งไวไปทั้งหมดเลยนั่นก็คือถือลูกซองโอเค แล้วก็มีอะไรที่ทำให้วิ่งไวอีกโจเซฟปะเมื่อถูกโจมตีความเร็วจะเพิ่มขึ้น โอเค เอาอันนี้ไป เออ นี่นะคะ วันนี้จัดจะเน้นวิ่งไม่เน้นยิง มาลองดูกันว่าวิ่งแบบไม่ยิงจะรอดหรือเปล่า จะได้แชมป์ไหม ต้องมาดูว่าบอดี้การ์ดทั้งสามคนของเราเนี่ยจะช่วยเราได้หรือเปล่านะคะ นี่เราก็จำลองเหมือนจำลองสถานการณ์ตอนที่พี่ตูนแกวิ่งทั่วประเทศปะตอนนั้นอะ เนี่ยพี่ตูนเริ่มเลย กระโดดขึ้นเขาก่อน
ขึ้นเขากันเลยเลย
บอดี้การ์ดเนี่ยมีหลายอย่างมากเลย มีทั้งมัสคอต มีทั้งนักฟุตบอลแล้วก็ นั่นนักฟุตบอลสองคนเลยปะเนี่ย แดดมันร้อนนะพี่ตูนขอใส่หมวกหน่อย
แล้วก็มีของ
แกพี่ถือลูกซองธรรมดามันก็วิ่งไวปะ
ไวเหมือนกัน
ก็ต้องซองซองพกใช่ปะ
อืมเหมือนกันนะที่เป็นซองทุกกระบอกอะ พี่จัดวิ่งไปแคปทาวน์แล้วก็ได้
ได้ค่ะบริการบอกให้ไปเคปทาวน์ต่อนะปะเราวิ่งไปเลย ขอนิดนึงขอเกาะกับหมวกไม่อยากแตกไว
นี่พี่จะใส่วิ่งเลยใช่ไหม
ใช่อันนี้ใส่วิ่งมาละทำไม ทำไมบอดี้การ์ดวิ่งไวกว่าวะเนี่ย เฮ้ย skill อะไรไม่เต็มปะเนี่ย เพื่อความปลอดภัยของแฟนคลับนะคะอันนี้พี่ตูนถือถือปืนปลอมนะทุกคน เสียงกระสุนดังแกกแกกแกก โอ้มือสไนของเรานี่แบบว่าเดินทางมาช้ามากเลยนะครับ
ยิงไกล
อ๋อยิงไกลไกลเกินทุกคนดูนะไกลขนาดไหน
พี่ชาร์จวิ่งบนถนนดิพี่ตูนวิ่งบนถนนไม่วิ่งอย่างนั้นไม่ได้วิ่งป่า
ร้อยเจ็ดสิบเมตร อ๋อเหรอพี่ตูนไม่วิ่งในป่าโอเคพี่ตูนวิ่งบนถนน เราต้องวิ่งแอบแอบหน่อยเดี๋ยวรถชนนะทุกคนนะ ถ้าเราเจอแฟนคลับเราจะบอกว่านั่งให้เขาก่อน ลุกนั่งลุกนั่งเป็นมิตร เฮ้ยที่ตรงข้างบนมีแฟนคลับพี่ตูนอยู่โอ้โหเต็มเลยแก แกออสการ์นิวเยีย
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
หอขาวหอขาว
มาแล้วครับ กำลังไปครับ
ขึ้นมาหน่อยขึ้นมาหน่อย
โลกสอง เว้ย
เฮ้ยข้างหลังอีก โอ้ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ครับ อย่าอย่าทำพี่ตูนโอ้ยข้างหลังอีกสองห้าห้าสองห้าห้าทุกคน อยู่ตรงนู้นอีกอยู่ตรงนู้นอีก อู้ ตรงนี้นึกว่าพี่ตูนมาเปิดคอนเสิร์ตนะครับคนอย่างเยอะเลยครับอย่าตีกันอย่าตีกัน ใจเย็นๆใจเย็นๆ
แฟนคลับนอนอยู่
ไหนแฟนคลับ โอ้ไม่น่าเลยไม่น่าตีกันเลยแฟนคลับแฟนคลับสวัสดีจ้ะ
นอนอยู่
<laughs> เพื่อนอยู่ไหนอะน้องสาวโย่ได้ฟังเพลงใหม่ของพี่ตูนหรือยังครับเพลงไม่เข้าท่า <laughs> ดูจากทรงแล้วน้องน่าจะยังไม่ได้ฟัง สรุปคือจะไปลุกนั่งให้เขาก็ไม่หยุดยิงใช่ปะ พี่พี่ตูนอยากไปเที่ยวพีกอะที่พีคเห็นว่าคนเยอะ อุ้ยคนคน
เฮ้ยข้างหน้ามีตัวเอายืนนิ่งเลยยืนนิ่งเลย
อย่าอย่าทำแฟนคลับว้าเป็นลมไปเลยแฟนคลับพี่ตูน
เฮ้ยอย่า เฮ้ยมีตัวอีกแล้ว
แฟนคลับ
ปิ้ว
อุ้ยแฟนคลับเหรอแฟนคลับไปหาแฟนคลับเร็ว
แฟนคลับ
เป็นครับ
ปกติเขามีแต่กระทบไหล่คนดังนะคะนี่เราจะไปกระทบไหล่แฟนคลับนะคะ อ้าว อย่าทิ้งพี่ตูนไว้ข้างหลังเสียวหลังวาบ นี่ต้องต้องไปแบบว่าหอนาฬิกาไหมอ่ะไปหอนาฬิกาไหมไปเปิดคอนเสิร์ต เอ้ยเดี๋ยวก่อนลืมไปพี่ตูนไม่เดินบนเขาด้วย เมื่อกี้เขาเรียกว่าใช้ทางลัดค่ะทุกคน นี่คือแบบว่าไม่เจอใครเลยนะเนี่ยสงสัยเขาไปทำงานกันหมดน้องๆก็น่าจะไปเรียน
เฮ้ย
มีมีมี
บนเตียงมีตัวพี่
แต่พี่ไปย่อใส่เขาลองดูดิว่าเขาจะแบบว่าเป็นมิตรกับเราเปล่า
เอาไปสิครับ
ฟาร์มอยู่ฟาร์มอยู่ น่าจะเป็นมิตรนะดูจากทรง
จากทรงแล้วน่าจะเป็นมิตรก็แย่แล้วยิ่งแตกขนาดนี้
<laughs>
เอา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 
จัดย่อ
อ่ะยัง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 ไม่หยุดยังไม่หยุดโอ้ ยังไม่หยุด
โอ้
พี่ตูนหลบก่อนแล้วครับ
ย กระทะตีมัน
โอ้ ไม่น่าเลย โอ้ยแล้วเขาไม่เป็นเพื่อนกับเราอ่ะคือเราดูไม่น่าคบขนาดนั้นเลยเหรอคือยังไงอ่ะคือเราไม่หล่อพอหรือยังไงเนี่ย พี่ว่าหอนาฬิกาคนต้องเยอะแน่
น่าจะใช่
ครับวิ่งแบบพี่ตูนตอนนี้เราติด high speed ครับวิ่งแบบเร่งๆ ตูนพกยามาสามก้อน แกแกคิดว่าข้างหน้ามันจะแบบมีคนปะน่ะบนหออ่ะคุณบอดี้การ์ดลองไปสำรวจหน่อยสิพี่ตูนเริ่มกลัวแฮะเดี๋ยวขอวิ่งเหยาะๆรอแล้วกัน รู้สึกเหมือนจะทางโล่งนะคะ เฮ้ยเขาไปอยู่ไหนกันเนี่ย ที่ที่พลาดไม่ได้น่าจะเป็นโรงงาน
จ้าซ้ายมือ
ไหน
รถ
โอ้โหมันมันเน่าไปแล้วนะมันระเบิด
ไหน อ๋อ อ๋อเขาอยู่บนป้อม
ใช่หรอด้านซ้ายหรอ
ใช่พี่ยิงข้างบนยิงทางฝั่งปั๊มอ่ะ
อุ๊ย
โอ้ sniper ซะด้วย พี่ตูนจะหัวแตกก่อนไหมเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัวระวัง
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหสเก็ต
พี่เป็นมิตรเป็นมิตรเป็นมิตร เป็นมิตรเป็นมิตร เป็นมิตรอ๋อเหรอเป็นมิตรเพื่อนเป็นมิตร
โอ้คาสับยับเลยไม่มีแล้ว
ดาวดาวนะ
โอ้ยบอดี้การ์ดไม่สบายเดี๋ยวต้องรักษาบอดี้การ์ดก่อน
ยิงปัญญาให้
ฉีดยาให้ พอดีว่าพกเบตาดีนมาด้วย
เฮ้ยข้างบนมีครับ เอ็น จี
อุ้ยเต็มเลย
หมด เขายิงกับฝั่ง
ครับ
สามสิบสิบห้า ข้างบน
ทักทายแฟนคลับพี่ตูนหน่อยเร็ว
ขอขอไอวอนหน่อยสิเผื่อแบบว่าบอดี้การ์ดเป็นลมน่ะเดี๋ยวพี่ตูนผัดให้ตั้งเต็นท์ให้เลย โอเคไม่มีสักคนสุดยอด
นี่พี่
เอาตัวเข้าแทง
ผมผมผมมีผมมี
ได้แล้วพอเราลูกเดียวสามลูก
ในบ้านในบ้านมีแฟนคลับออกมาแล้วแฟนคลับออกมา
ไปเยี่ยมบ้านแฟนคลับทุกคนไปเยี่ยมบ้านแฟนคลับ
อุ้ย ยก
เฮ้ยย่อไหมน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
เออเป็นเพื่อนดิเป็นเพื่อนสักทีฮัลโหล เป็นเพื่อนอ่ะโอ้เราตามหามิตรภาพนี้มานานแสนนานทุกคนโคตรนานเลยอ่ะอย่ายิงอย่ายิงเขา
เออมันเพื่อนเขาหรือเปล่าเพื่อนเขาหรือเปล่า
เพื่อนเขาเปล่าเพื่อนเขาเปล่า
เฮ้ย เพื่อนเขาเพื่อนเขา
เออเพื่อนเขาเพื่อนเขา
เอ้ยอันนี้ก็เพื่อนเขานี่
เพื่อนเขาหมดเลยเหรอ
อุ้ย
โอ้โหบอดี้การ์ดพอเห็นเป็นผู้สาวนี่ลุมใหญ่เลยนะ
เขา
เฮ้ยออสยิงไผ่อ่ะ
เขา
ยิงขู่ยิงขู่ยิงขู่
อ๋อยิงคู่ เฮ้ยแต่ตรงนี้มีแค่สามแสดงว่าขาดหนึ่งว่ะ
มีคนวิ่งทำบุญกับเราละ
เออใช่ต้องพาเขาไปวิ่งทำบุญด้วยกัน
เอาว่า
วิ่งมาทั้งแบบอะโอ้โห แดะแดะแดะบอดี้การ์ดกูเตาะสาวละ โอ้ยตายตายตายมีการยิงขู่ผู้สาวด้วยนะประเด็นอะดูดูดูทุกคนดูนุ่น ดูนุ่นเห็นปะ นุ่นเห็นนุ่นไหม โอ้แต่ละคนผมนี่ปวดเทศเลยครับ เฮ้ยอุ้ยโอ้ยมีคนยิงผู้สาวเรา
อ้าวตายเลย
เอาตาย ใครตายผู้สาวเราตายเหรอ อุ้ยอุ้ย ย่อย่อย่อโอ้
เฮ้ยไม่ย่อเว้ย เขาไม่ย่อเลย
เขาไม่ย่ออ่ะโอ้เสียใจอ่ะโอ้
<laughs> น้องเหลือสองคนนั้นนี่
ตอนนี้เหลือ สองคนสุดท้าย
มันขัดขืนในจันเป็นอันตัวนี้มันขัดขืน
มันขัดขืนใช
ขัดขืนการจับกุม
่
เออ
จันเป็นนี่ปืนอะไร
มันคือปืนอะไรอ่ะ
อุ้ยเนี่ยพี่จันเนี่ยที่ผมเนี่ยปืนพกอ่ะ
เดี๋ยวพี่ต้องวิ่งดีกว่าพี่เป็นพี่ตูนลืมไปอย่าหยุดวิ่ง <laughs> ผู้สาว
เนี่ยแต่เมื่อกี้ยิงเข้า damage
สาวอยู่ไหนหมด สาวอยู่นี่ เฮ้ยหนึ่งหนึ่งกันเลยไหม ชวนเขาหนึ่งหนึ่งเลยเฮ้ยดูเขา drop ของดิ <laughs> คือแบบว่าวางมือนะคะวางมือจากวงการยิงปืน
เฮ้ยเขาเข้าหัว <laughs> เฮ้ยไม่มีหมวกด้วยเข้าหัวตั้งร้อยกว่า
เฮ้ยเรา
<laughs> จะยิง
เอ้า ไปชุบให้เขาชุบกันให้เขาชุบกัน
มาเต้
การในวอปิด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 
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเพื่อนมารอเพื่อนมา
เอาไป นี่นี่
เข้ามาแล้วโอเคกันเลย
กันเลยมาเราจะมาตายกันอยู่ในนี้นะครับ
เอามากับระเบิดมากับระเบิด
เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันเลี่ยมมันเลี่ยมมันเลี่ยม
เอ้ ย
เดี๋ยวผมเรียบแล้วผมเรียบแล้ว เอา
โอ้โห
เอาดิ
โอ้ใจร้ายอ่ะหลอกทำลายพี่ตูนแบบนี้ไม่ได้นะ ไม่ได้นะ
อุ้ย ย่อ
เอ้ยย่อไหมน่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออ
เออเป็นเพื่อนดิเป็นเพื่อนสักทีฮัลโหล
เออ
เป็นเพื่อนอ่ะโอ้เราตามหามิตรภาพนี้มานานแสน